อุ้ยพี่น้องเบิ่งสี นะครับตัวที่สองครับเป็นแม่สาวปีกว่าครับพี่น้องครับลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านครับพี่น้อง อ่ะตัวที่สองเปิดราคาได้
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าครับพี่น้องจักเพิ่นไปแยกมาได้จังไดเป็นแม่สาวนะครับวัยจักปีครับ
ไว้ปีเจ็ดเดือนครับ
ปีเจ็ดเดือนนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวแรก
สามหมื่นหกพันครับ
อ่ะสามหมื่นหกแม่สาวตัวที่สามนะครับพี่น้องครับนี่วัยจักปีครับไป
ไว้ปีเจ็ดเดือนคือกันครับ
ปีเจ็ดเดือนอ่ะโชว์โชว์งามๆนั้นหันหน้ามาลูกเปิดราคาจักบาท
เปิดค่าสองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องเอ้า
ไว้ปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนครับเปิดราคาจักบาท
สองหมื่นแปดพันครับ
โตที่หาครับมาเบิ่งว่าทองนะครับทองกับเจ้าแดงดีนะครับอีกสามมือครบสามเดือนประกันทองตัวทองเรียบร้อยเปิดราคาได้
สามหมื่นห้าพันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้กับประมาณสามโมงกว่าๆนะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งง่วงงามๆครับไอเจี๊ยบคือเก่าครับสวัสดีครับไอเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้กบรรยากาศตอนสามโมงครับมีแดดออกแล้วเนาะไอเนาะ
ครับผม
มาเช้านี้มืดฟ้าม่วงดินวันฝนสิตก
เริ่มเริ่มจะร้อนแล้ว
หายไปคือเก่า
<laughs> ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็มีแม่สาวมาแบ่งปันพี่น้องอ่าทั้งหมด สี่โตเลยเนาะไอเนาะ
ครับผม
กับงัวแม่ทองหนึ่งโตนะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะครับ นี่ ครับมีลูกสาวของแจ็คพอตลอยล้านพร้อมนะครับไปปีกว่าๆน้ำหนึ่งโตนะครับ สี่โตนะครับอยู่บ้านหน้าหว่านะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ คอกงัวไอเจี๊ยบก็อยู่ที่แถวหลังอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอเด้อพี่น้อง มือนี้ก็ล่มเย็นบ่อยๆล่มแห้งนะครับ
ครับผมล่มเหมือนเดิม
ล่มคือเก่าแต่ไม่มีฝน อ่ะเดี๋ยวเบิ่งงัวน้ำกันเลยครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเป็นบรามันลูกผสมนะครับเป็นแม่สาวนะครับวัยจักปีครับ
ไว้ปีเจ็ดเดือนครับผม
ปีเจ็ดเดือนนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวแรก
สามหมื่นหกพันครับ
อ่ะสามหมื่นหกนะครับเป็นงัวแม่สาวปีเจ็ดเดือนสามหมื่นหกนะครับต่อรองในเบิดมือคือเก่า
ต่อรองในเบิดมือคือเก่าครับ
ท้ายสูงเลยครับไอเจี๊ยบครับ
ตรง ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับปีเจ็ดเดือน ยังมาทำผสมนะครับเนาะ
ครับยังไม่ได้ผสมครับ
ก็ไว้ไก่ผสมนะครับไว้ไก่ผสมนะครับปีเจ็ดเดือนนะครับนิสัยเชื่องมันเตาพี่น้อง
ครับผม
จมูกดำบ่สีบ่แวงครับคลิปหูดำ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับเนื้อหนังดีอ้วน อ้วนแห้ง
ครับผม
ขาทกขาถอนประกันให้จักมือครับไอครับ
สิบห้ามือครับ
สิบห้ามือ ผู้ใดหางัวแม่สาวนะครับนี่พี่น้อง นี่ครับ ไว้ไก่ผสม ทรงปีกับร้อยโลคือเก่าเนาะ
ครับผมส่งฟรีร้อยโลครับ
ตัวแรกครับมีอยู่พูนพี่น้อง หาโตมือนี่เบิ้งน้ำกันยาวๆเด้อจะเพิ่งกดออกเลยครับ พ่วงหางดำครับเพจดำนะครับนุ่มกะสีเต่านะครับไว้ไก่ผสม เอาไปกระสังเกตอาการเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับแมนครับ
ขึ้นเลยกระสมเลย
ขึ้นกระสมเลยครับเพราะว่าเพิ่นสมบูรณ์
เพราะว่าไว้ไก่ผสมแล้วนะครับ นี่เบิ้งฟังนี่นะครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนิสัยมาเชื่องดีแท้
ครับ
กีบเล็บ
เชื่องทุกโตครับงัวอยู่นี่
เชื่องทุกโต
ครับผม
ปูนเพิ่นเงื่องหางพี่น้องเอาเพจดำล่ามมาข้างล่างครับเนื้อหนังดีอู้อ้วนไร โอ้หลังไหม
ครับความหนาใดครับ
หนังหนา
ครับผม
หูพร้อม นี่นะครับพี่น้องถ้าลูกอยู่กรุงเทพกรุงไทยซื้อให้พ่อแม่เลี้ยงนี่ หูหูสิไป
ครับผม
<laughs> เลี้ยงไว้ตะหน่อยครับตาสาวนี่แหละใหญ่ขึ้นไปหลายพี่น้อง ร้อยสามสิบห้าบวกไปแล้วครับมาเลย ตัวแรกครับสามหมื่นหกครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ แม่สาวปีเจ็ดเดือน ไว้ไก่ผสมครับพี่น้องครับ นี่หนาเพิ่นนะครับหนาขาติดบด หูโพโล นี่อยากกินบักม่วงนะไปเจี๊ยบบ่
<laughs> ครับ
<laughs> อ่ะต่อไปกะไปเบิ้งโตที่สองครับไปเจี๊ยบบานนี้ครับ
ครับผม
โตที่สองนี่ที่เด็ดของคลิปนี่ครับพี่น้อง จักเพิ่นหลุดมาได้จังได้ไปแบ่งเข้ามาได้จังไดพี่น้องเอ้ย
ครับผม
อุ้ยพี่น้องเบิ้งสี นะครับโตที่สองครับเป็นแม่สาวปีกว่าครับพี่น้องครับลูกสาวแจ็คพอตลอยล้านครับพี่น้อง อ่ะตัวที่สองเปิดราคาได้
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าครับพี่น้องจักเพิ่นไปแยกมาได้จังได
ครับผม
นะครับสูงเลยครับไปครับ
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับปีกว่าๆเองปีสามเดือน
ครับ
เป็นบรามันลูกผสมครับเป็นลูกสาวแจ็คพอตลอยล้านครับพี่น้องครับ เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับนี่เด้อบวกลบนะครับมีใบมีหลอดนะครับ นี่หลอดอยู่ด้านล่าง ปีกว่าๆพี่น้องสีสุดยอด
ครับผม สีใดพอครับครับ
สีได้พอเต็มดูเออแม่นอีหลีตัวไหน
ครับ ครับ
<laughs> สีออกเข้มๆพี่น้อง
ครับ
เอานะครับฟันจับจุหมองนั่งทับนะครับยืนง่ามแห้ง นี่ครับสามหมื่นหาครับเป็นงัวอนาคตนะครับแม่พันธุ์
ครับ
นะครับอนาคตใหญ่ขึ้นอีกหลายนะครับสูงร้อยสามสิบแปด
ครับร้อยสามสิบแปด
งัวปีสองเดือนสามเดือน
ครับ ครับ
อนาคตอยู่บนนอร้อยห้าสิบ
อยู่ถึงน่าจะถึงครับ
เป็นตะยูว่าไอ้ก็แข่งขาใหญ่
ถึง ถึงแท้ครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่แรง
โอ้พี่น้องย่นๆนะครับนี่เหลี่ยมโตกีบเล็บข้อเท่าปกติครับดำลางล่ามไปหอดนม ย่นๆนะครับขอบหูดำเครื่องโบดเลยแหละ จมูกสนเข้าแล้วครับสีดำนะครับขวัญจับอยู่หมองนางครับ งัวเชื่องพี่น้องเชื่องอะ
ครับเชื่องเด้อครับเด้อ
เชื่องอะอยากกินมะม่วงอีกแล้ว อะเบิ้งเบิ้งเบิ้งใบพอตัวเห็นบ่ตัวเห็นลูกพอตัวบ่นี่ โอ้พี่น้องสามหมื่นห้ามันบ่
ครับผม
ต่อรองได้เบิดมือ
ครับต่อรองได้เบิดมื้อครับ
ส่งฟรีนะครับไอ้
ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับร้อยกว่าโลก็โทรเลยครับ
โทษเลยลำตัวยาวดี
ไม่มีปัญหาครับลำตัวเพิ่นยาวดีครับ
<laughs>
แข้งขาโอ้ใหญ่แรงครับ
โอ้พี่น้องโอ้ลูกแจ็คพอตร้อยล้านคือว่าโอเคนะครับพี่น้องครับงามแห้งแข้งขาใหญ่พร้อมนะครับ นิสัยเชื่อง นี่ครับเพศดำ พ่วงหางดำครับเอาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่บ่มีหมองด่างนะครับ หน้าหนุกงามขอบหูดำเป็นเครื่องโบดเลยแหละครับเครื่องโบดเลย เป็นตัวที่สองครับแม่สาวน้ำลางเลิกดีครับล่าม เอา สามหมื่นห้า ตัวใหญ่ๆจังสี่ครับ
ครับราคาห้องครับต่อรองได้
ห้องมันบ่พี่
ครับผม
ต่อรองได้เบิดมือ
ต่อรองได้เบิดมือคือเก่าครับ
เอาโทรมาต่อบึงสักบาทด้วยพี่
ต่อรองได้ทุกตัวครับ
<laughs> นี่ครับหน้าตาเพิ่น เชื่องเด้อพี่น้องสาวติเพิ่นว่าเชื่องทุกโตมื้อนี้
เชื่องทุกตัวครับ
เดี๋ยวแม่นบ่อ่ะสองโตผ่านไปถือว่าผ่านนะครับพี่น้องครับเชื่องแห้ง <laughs> แต่ละโตงัวสาวส่วนมากนี่บ่ค่อยเชื่องบ่ได้ได้
ครับ
ต้องเต้นกงดงเด้งๆได้แม่นสเต็ปงัวสาวเนาะ
ครับอยู่นี่จับเลื่อยครับ
โอ้
จับเลื่อยป้อนอาหารเลื่อยครับต้อง
ครับ กินมะม่วงมันบ่ตัวนี้มักมันบ่
ครับเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเคยกินนำเราแล้วเพิ่นจะลึงเราครับผม
มันสิแล่นมาหาเฮาเลย แม่นความไอ นะครับงัวสิให้มันเชื่องพี่น้องต้องจับดูๆ
ต้องต้องจับดูๆครับผม
จับดูๆบางท่านเนี่ยมีแต่ให้ยากับทีมไปทำงานบ่จับบ่บายเพิ่นมันก็บ่บ่เชื่องกับเฮามันก็
ครับผม
นั่นล่ะพี่น้องเอา สามหมื่นห้าครับแจ็คแบงปันลูกสาวของแจ็คพอตร้อยล้านครับมีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องครับค่าทกค่าท้อนเนี่ยเจี๊ยบประกันให้นะครับส่วงสุดส่งชมประกันให้ โอ้ลำตัวยาวดีสีงาม เป็นเอาเป็นแม่พันธุ์ในขอกได้เลยนี่
ครับครับเป็นแม่บล็อกได้เลยครับ
ครับอนาคตมันทองไปมันใหญ่ขึ้นไปผมว่าอู้งอตีไปไกลหน่อยเนาะ
ครับผม
นะครับเอาต่อไป ไปเบิ่งเตาตัวที่สาม
<laughs>
ตัวนี้ผมว่าหูสุดแล้วมั้งหน่อย
ครับผมรู้คือกันครับ
<laughs> เพราะอย่างพี่น้องมันมักเล่นกับคน
รู้จนครับ
<laughs> ตัวนี้สุดยอดครับตัวแรกว่าหูแล้วตัวที่สามเป็นหูแห้งแม่สาวตัวที่สามนะครับพี่น้องครับนี่ไว้จากปีครับไป
อ่าไว้ปีเจ็ดเดือนคือกันครับ
ปีเจ็ดเดือนอ่ะโชว์โชว์งามๆนั้นหันหน้ามาลูกเปิดราคาจักบาท
เปิดราคาสองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องเอ้าโอ้ความหนาดึงยกให้เพิ่น
ครับผม เอาไปผสมได้เลยครับเนี่ย
พอผสมนะครับเนาะ
ครับผม
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องเอาแต่ว่าต่างข้อมันโพดบ่แบ่งผู้ใดเลย
ครับผมฟองน้ำฟองน้ำหลายครับ
จนจน <laughs> หนาตึบ นะครับเอา จมูกดำบ่ฉีกบ่แบ่งครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงนี่ครับเขาปุลุหัวเสาพร้อมผสมนะครับ
ครับผม
พร้อมผสม หนังหนาดีอ่างลึกดีขวัญจับอยู่หมองทับสูงอะไรครับไป
สูงร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองนะครับร้อยสามสิบสองเพศแดงผ้าดำพ่วงหางดำเพิ่นได้ความหนาหน่อยเนาะ
ครับผม ความหนาครับ
หนาลึก
ความหนาอ่างมันก็ดีครับ
ครับ ร้อยสามสิบสองในหนาลึกปีเจ็ดเดือน ราคาหลักสองครับพี่น้องครับ ขวัญจับจุหมองนางทับ กีบเล็บขอเท่าปกตินะครับนุ่มบนจักเต่าลายลืมทำสีสีเต่าเนาะ
นมสีเต้าครับบ่มีติ่ง
ลูกของแจ็คพอตร้อยล้านกับสีเต่ากันเนาะ
ครับผม
นะครับ หูมันเต่าเห็นว่าผมว่าแล้ว เพิ่นบอกว่าหูทุกโตเพิ่นว่ามื้อนี้ ปิดแม่ไม่จับนมหน่อยกันนะบัดนี้ บ่เตะตัวละ
บ่ครับหูคือหยัง
โอ้น้ำลางครับพี่น้องเอากีบเล็บ หูวนเตานะครับฟันก็จับดีจับจมูกนางทับนะครับ
ครับผม
เพิ่นมักตัวนี้มักเล่นกับ
ครับมักเล่นกับคนครับ
คน มักเล่นกับคนไปยังครับพยายามพี่จามาถ่ายงัวตัวนี้ผมบ่ได้เปิดจักเทื่อดอก เพิ่นก็ย่างมาหามาให้เอารูปให้
ครับ
ก็เลยฮู้จักกัน นะครับเพิ่นถ่าเอามาถ่ายแม่สาวกันพร้อมกันนะนะ เอามาอยู่โดนแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเทื่อหน่อย
ครับผม ครับผม
ถ้าแม่สาวมามาเขาคบแก่ง โอ้อีหละสองหมื่นเก้า อ้วนซ้ำง่อยน้องแก้วผมอยู่นั้นอยู่นั่นเลยอยู่ในคอก เอานะครับสนใจโทรมาหา พี่เจี๊ยบเลยอ่ะผมจะให้เพิ่นยืนงามๆอ่ะดันหน้าท่าน อ่ะยืนเฉิดจังหน่อยเนี่ย หูไร
โอ้โหจนบ่ติงครับ
อ่ะ โอเคงามแล้วพ่อไอ้เอานี่เด้อเบิ้งเหลี่ยมโตบรามันลูกผสมตัวนี้ครับสูงร้อยสามสิบสองบวกลบครับปีเจ็ดเดือน นะครับไว้ไก่ผสมสนใจกระโทรมาครับ สองหมื่นเก้าพันต่อรองในเบิดมือ
ครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโล
ครับผม
นี่ครับโปรโมชั่นเด้อพี่น้องนี่คือราคาห้องทุกโตนะครับพี่น้องต้องโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ลดได้หลายสำใดนั่นนะครับพี่จ้ากับบลูกับอ้ายเพิ่นดอกแต่ว่าอ้ายเพิ่นบอกง่ายสุดแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
อู้ต่างข้ออ้าย ง่วหนังหนา นะครับเป็นยังเขาคือเลี้ยงง่วหนังหนาครับมันเลี้ยงง่ายมันมันจอยยาก
ครับมันมาจอยเพิ่นกินเก่งก็บ่จอยครับ
มันกินเก่งพี่น้องมันจอยยาก
จอยยากครับ
มันย่ำเพิ่นท้องมานี่อู้หมกกันลูกออกมากับหมก
ครับ
นะครับหนังบางๆนี่จอยแกงๆก็ได้เนาะ
ครับผม
ไปต่อไปครับไป ผ่านแล้วตัวที่สามนะครับต่อไป
ครับ
ตัวที่สี่ครับ
ครับ
เป็นงัวแม่สาวไว้จากปีไอ้
ครับไปปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนครับเปิดราคาจากบาท
สองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดนะครับสองหมื่นแปดสีได้งามนะครับสีงาม
ครับ ครับผม
สูงแล้วไปครับ
สูงร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสอง
ครับ
ซ้ำกันครับเมื่อกี้นี่
ทำกันครับ
นะครับ สองหมื่นแปดครับพี่น้องเมื่อกี้มันตื่นล่มวะตื่นใหม่ๆ
ครับผมอันนี้ก็เพิ่งสวนเข้าใหม่ๆก็ตื่นแหน่จักหน่อยครับแต่ครับผม
อ๋อผสมเข้าใหม่ปีสี่เดือน สูงร้อยสามสิบสองครับพี่น้องครับคลิปหูดำจมูกสีดำเข้มเลยบ่สีประแวงครับ กีบเล็บขอเท่าปกติบ่ต้องย่างมาหาหรอกลูกบ่ยังให้กินหรอก
นี่
นุ่มสีเต่าได้เนาะ
ครับผม
สองหมื่นแปดครับราคาห้องครับพี่น้อง ฟังซื้อกันกับสีเดาว่าสองกลางเนี่ยพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับเก่าครับ
งัวสองหมื่นกว่าบาท
ครับผม
งัวแม่สาวงัวอนาคตอนาคตก็สิใหญ่ขึ้นอีกไกลให้ลูกได้อีกเป็นสิบโตละ
ครับผม
พ่วงหางดำเพศดำนะครับเอาสูงร้อยสามสิบสอง ค่าทุกกระทอนประกันให้สิบห้ามือทุกตัวเลยนะครับ
ครับผม
เป็นชุดที่สี่ครับ มือนี่ร่วมแก่งงัวแม่สาวพี่น้อง
ครับดงดงงัวสาวครับเขาดง
เออ งัวสาวมันงัวสดเด้พี่น้องงัวอนาคต
ครับผม
นะครับผู้ใดพอมีเงินแกเมาไปได้หลายตัวเด้อพี่น้องยังลดได้หลาย
ครับผมเอาเขาคอกไว้ครับ
<laughs> เอาเบิ่งฟังนี่ครับนี่เด้อ ปีสี่เดือนควันจับอยู่หมองนางทับนะครับกีบเล็บกระเท่าปกตินุ่มกะซีเต้านะครับอ่ะซีเต้า เบิ่งน้ำกันนะครับค่าทุกค่าท้อนเจียประกันให้ครับ ส่งทุกส่งจมประกันให้เด้อพี่น้อง เป็นเครื่องโบสนะครับ ตัวที่
ตัวที่สี่ครับ
สี่หน่อยเนาะ จำไว้นะครับสองหมื่นแปด ต่อรองได้ครับพี่น้องครับงัวสองหมื่นกว่าบาท เบิ้งรอบตัวงัวครับ อ่านี่ครับรายละเอียดเด้อ สูงร้อยสามสิบสองนะครับ ปีสี่เดือน งัวก็จะเริ่มผสมกับปีแปดไอปีหกเดือนครับเริ่มผสมปีหกเดือน
ครับผม
สิบแปดเดือนเริ่มผสมงัว นอกจากเป็นงัวไทยก็สิต่ำลงมาอีก ก็งัวหูลูกกระทบกับสองปีกว่าบางโตสามปีก็มี อ่ะตัวนี้บ้ามันลูกผสมครับพี่น้อง สีแดงจังสี่ สองหมื่นแปดหน่อยเนาะ
ครับผม
ต่อไปไปเบิ่งงัวทองตัวสุดท้ายเข้าไปบัดนี้ครับ โตที่หาครับมาเบิ่งว่าทองนะครับทองกับเจ้าแดงดีนะครับอีกสามมือครบสามเดือนประกันทองตัวทองเรียบร้อยเปิดราคาได้
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าครับพี่น้องราคา ห้อง ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่าครับ
นะครับ สูงอะไรครับไป
สูงร้อยสามสิบแปดครับผม
ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับลูกสองในทองได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นสดแห้งทองก็เจ้านี่ครับ ซี ดี หนึ่งสองสามแดงดีนะครับ นี่พอพันนี่บรามันตัวนี้นะครับมีใบมีหลอดครับ วันที่ผสมสิบกุมภาพันธ์หกหกครับมันขอดสามสิบพฤศจิกาหกหกครับ ได้สองเดือนกับอีกยี่สิบเจ็ดมือ ประกันทองตัวทองแล้วไอ้เนาะ
ครับประกันทองอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยครับ
อันตราซาวด์มั้งครับ
ครับผม
อ่าประกันทองเด้อพี่น้องสูงร้อยสามแปด นะครับลำโตยาวนะครับยาวดี ก็ที่พาเหล่จักหน่อยนะครับแต่ว่าสีเพิ่นนี่เป็นบรามัน
ครับผม
นะครับฟันจับจุหมองนางทับนะครับ คลิปหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับสด นะครับ เชื่อง กีบเล็บกว่าเท่าประกันทองครับ ขาถูกขาทอนประกันให้สิบห้ามือ โอ้ทองสามเดือน
ครับผม
ครับมันทองเจ็ดแปดเดือนงอตัวนี้เอาจะไว้ใส่ไอ้เนาะ
ครับผมใหญ่ครับแล้ว
อู้ใหญ่เด้อพี่น้องลำโตยาวดี ตอนนี้ทองสามเดือนครับราคาหลักสามเนี่ยผมว่าเป็นตะซื้อไว้เก็บเลี้ยง
ครับแมนครับ
ขั้นทองเจ็ดแปดเดือนกับราคาก็สิห่วยประมาณสามปลายสี่หมื่นไว้สี่หมื่นกว่าเขาแล้วเนาะ
ครับ ก็อยู่ที่ช่วงราคาของงัวนำครับถ้าเพิ่นดีดแม่นบ่
แมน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 
ห้ากว่าพู้นแหล้วครับ
เอา จังไงกะนี่นะครับฝนตกอาเพศดำนะครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่า สดนะครับมีไซส์เชื่องมีแถบหลังสีดำๆพร้อมนี่ แถบเพิ่นนะครับ เป็นเครื่องโบดเครื่องดำเฮานี่แหละ หูจับได้ใบได้ครับ เอาหยิบเด็กขอเท่าปกตินะครับแม่แม่ท้อง ว่าแม่ไข่
งัวแม่ไข่ครับ
<laughs> แม่ไข่ตัวท้องแล้ว ไม่ต้องเสียค่าสมได้พี่น้อง
ครับผม
มาเสียค่าตรวจค่าสมนี่บางเทื่อก็สมบ่ติดจักเทื่ออันนี้ท้องให้แล้ว
ครับผม
นะครับเอา สนใจกระโทรมานะครับสามหมื่นห้าน้อยเนาะ
ครับผม
สีก็โผด
สีแดงงามเลยครับ
แดงงามสดแห้งนะครับสดอีหลีพี่น้องมันนี่ นะครับสดอีหลีหยิบเล็บขอเท่าปกติครับเป็นโต๊ะที่หาพี่น้องโต๊ะที่หาของอ่า เออเจ้านี่นะครับนี่ทองกับเจ้าแดงดี นะครับเพิ่นกับแดงอีดีแหละเมนี่ก็ได้เอายางโซ่รถลูกเอา
ครับแม่ก็แดงลูกออกมาก็แดงแล้วครับบัด
<laughs> เอายางโซ่แดดกำลังออกพี่น้อง
ครับผม
เอายางโซ่ นี่ครับทองที่เขาสามเดือน เขาเจ้าแดงดีนะครับ สามหมื่นห้าส่งฟรีร้อยโลครับประกันทองประกันตำหนิครับพี่น้องครับ นี่เด้อแดดกำลังออกนะครับเว้าทาแดด นะครับเป็น ตัวที่หา ตัวที่หา นะครับมีใบมีหลอดนะครับนี่เด้อ สนใจกระโทรมาหาไอ้เจี๊ยบได้ กินยาแล้วบ่ไอ้นี่เศร้านี่
ครับกินแน่ล่ะครับ
กินเนี่ยแล้ว
ครับผม
เพิ่นก็สิปล่อยเลยเนาะมันเล่มเองเลย
ครับผมปล่อยหาเล่ม
เพิ่นก็สิก้มคักแท้อีหล่ะ
ครับต้องจับไว้ครับถ้าใส่ก้มกินหญ้าอย่างเดียว
โอ้ย
เพิ่นท้องแล้วเพิ่นต้องหาแนวกินอย่างเดียว
โอ้ยงัวท้องสิล่ะ
ครับ
โอ้ลำโตยาวอันหลาดพี่น้องเอ้ยอยู่ในผล เอาสามหมื่นห้าครับต่อรองได้ครับ อยู่บ้านหน้าวาครับตำบลหน้าวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับสนใจตัวใดก็โทรมาหาไอ้เจี๊ยบได้นะครับ เบอร์ เฟซบุ๊ก ก็เดี๋ยวขึ้นให้ได้เนาะ
ครับผม
เฟซบุ๊ก ซื้อยังก่อน
ทิติชัยวงศาสตร์
ผมละเอิ่นซื้อไอ้ยากยากไอ้ อ่ะเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลย
ครับผม
นะครับอยู่แถวหลังอำเภอเด้อพี่น้องมากถึกใจตัวใดโทรมาหาอ้ายเพิ่นหรือมาเบิ่งโตจริงกันเลยครับอ้ายจะไปส่งให้เองดอกเพิ่นมีรถรับส่งนะครับซื้อซื้อไม้มาหลายหมื่นเติบ
ครับ ครับผม <laughs>
<laughs> ไม้เฮาไกลเก่าเขาเฮ้ย
ครับผม
เมียงเกาะไม้เฮาเก่าเขา
ไม่เห่าเกาเพิ่น
เออเก่าเพิ่นอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับก็เจี๊ยบขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ